ภายหลังการทดสอบสมรรถนะการขับขี่ในวันนี้ของสื่อมวลชน สิ้นสุดลงนะครับ เราจะยกขบวนแล้วก็ติดตามการเปิดตัวอย่างเป็นทางการได้ในงานมหกรรมยานยนต์ ครั้งที่จะถึงนี้ที่เมืองทองธานี โดย SUZUKI ERTIGA Smart Hybrid จะมีการเผยโฉมพร้อมกับประกาศราคาอย่างเป็นทางการ ในวันที่ 30 พฤศจิกายน 2565 นี้ครับ
เรามาทำความรู้จักกับ Smart Hybrid หรือ SHVS ใน SUZUKI ERTIGA ใหม่ ก่อนทดลองขับ เครื่องยนต์เบนซิน 1,462 ซีซี 105 แรงม้า แรงบิด 138 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ 4 สปีด ได้มอเตอร์ไฟฟ้ามาเสริมกำลังให้กับเครื่องยนต์ เรียกว่า INTEGRATED STARTER GENERATOR หรือ ISG เป็นระบบการทำงานของมอเตอร์ที่มาเพิ่มกำลังให้กับเครื่องยนต์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยให้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงยิ่งขึ้น ISG จะทำหน้าที่แทนเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับ หรือไดชาร์จแบบเดิม โดย ISG คือเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่ทำงานร่วมกับระบบมอเตอร์ พลังงานไฟฟ้าจาก ISG จะช่วยสตาร์ทเครื่องยนต์ใหม่หลังจากระบบ Auto Start Stop ทำงานและเครื่องยนต์ดับลง และช่วยในขณะเร่งความเร็วเมื่อมีอัตราการสิ้นเปลืองสูง ส่งผลให้ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น อัตราประหยัดน้ำมันเนี่ยก็เห็นได้อย่างเด่นชัด โดยมีการเคลมอัตราประหยัดน้ำมันครับว่าสามารถทำนอกเมืองเนี่ยได้ถึง 19.2 กิโลเมตรต่อลิตร จากเดิม 18.5 กิโลเมตรต่อลิตร ดีขึ้น 4%ในเมืองจาก 12.7 กิโลเมตรต่อลิตร เป็น 15.9 กิโลเมตรต่อลิตร ดีขึ้น 25% เฉลี่ยภาพรวมเดิม 1.9 กิโลเมตรต่อลิตร เป็น 17.9 กิโลเมตรต่อลิตร ดีขึ้น 13% การทำงานของมอเตอร์ ISG จะถูกใช้เพื่อรีสตาร์ทเครื่องยนต์ การขับเคลื่อนของสายพานจะช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้เงียบและนุ่มนวลยิ่งขึ้น ตัวแบตเตอรี่นั้นจะอยู่ใต้เบาะผู้โดยสารด้านข้างผมนี่แหละครับ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาดเล็กน้ำหนัก 5.6 กิโลกรัม ระหว่างที่ชะลอความเร็วพลังงานจาก ISG จะถูกเก็บไว้ และนำมาหมุนเวียนช่วยในการทำงานของเครื่องยนต์ใหม่อีกครั้ง แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนรับประกัน 5 ปี ถ้าถึงเวลาเปลี่ยนก็ราคาอยู่ที่ 42,000 บาท เพราะมีเพียง 1 โมดูลเท่านั้น ขณะนี้เวลา 7 นาฬิกาอีกสักครู่เราจะออกเดินทางไปกับ New Ertiga Smart Hybrid ครับ ตอนนี้จอดเรียงรายหลากสีสันให้ท่านได้ดูก่อนนะครับ ด้านซ้ายมือนี่ Mellow Deep Red สีขาว สีเทา สีดำ ดูนะครับว่าสีไหนที่ ขึ้นกับ ตัวกระจังหน้าใหม่แล้วดูโดดเด่นขึ้นมานะครับ การทดสอบวันนี้เป็นเบื้องต้นพอหอมปากหอมคอในเมืองเชียงใหม่แล้วก็ทางที่ไปแม่ริมเส้น 107 ครับแล้วก็ขึ้นไปที่เส้นไปเสมิง 1096 แต่ก็ขึ้นไปนิดเดียวนะครับเพื่อไปจิบกาแฟกันแล้วก็ขับลงมาอัตราเร่งเมื่อเราออกตัวเพราะว่าระบบ Smart Hybrid จะช่วยในการออกตัวได้ง่ายขึ้นครับในการเร่งแซงด้วยเช่นกันผมแตะคันเร่งเนี่ยไม่ถึง 10% ครับแต่เบาๆรถก็จะคล้ายๆมีวิชาตัวเบานะครับดันตัวออกไปได้อย่างรวดเร็วทันใจไม่ว่า Ertiga จะเป็นรถ MPV ที่มีขนาดยาวก็ตามนะครับพวงมาลัยนี่เลี้ยวก็มีความคล่องตัวสูง ยังพบว่าเครื่องยนต์เงียบขึ้นห้องโดยสารมีความสุนทรีมากขึ้นการเร่งแซงนั้นใช้คันเร่งเบาฉะนั้นก็ไม่มีเสียงดังรบกวนภายในห้องโดยสารเนี่ยครับพอในเมืองเนี่ยผมเบี่ยงเลนเชนอย่างฉับพลันก็สามารถที่จะนำรถสู่พื้นที่ว่างปลอดภัยได้อย่างรวดเร็วคันเร่งอย่างที่บอกไม่ต้องไปกดเต็มกดมิดขับเบาๆแต่เบาๆรถก็สปีด ไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ที่หน้าจอจะแสดงระบบการทำงานระบบ Smart Hybrid
ขออนุญาตนะครับ กราฟรูปนี้นะครับ จะเป็นกราฟการแสดงหลักการทำงาน ส่วนด้านล่างเนี่ยนะครับ จะเป็นหน้าจอ MID ขออนุญาตเริ่มต้นที่ เครื่องยนต์หยุดการทำงานนะครับ ด้วยระบบ idling stop หรือระบบ Engine Auto Stop หน้าจอนะครับ MID จะสังเกตว่ารูปเครื่องยนต์เนี่ยครับสัญลักษณ์เครื่องยนต์เนี่ยครับเป็นสีเทา คือตอนนี้เครื่องยนต์ไม่ทำงาน หลังจากนั้นเครื่องยนต์กลับมาสตาร์ทติด สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ถ้าระบบ Auto Start Stop ทำงาน เครื่องยนต์จะกลับมาสตาร์ทอีกหนึ่งครั้งด้วยมอเตอร์ ISG แต่ถ้าท่านสตาร์ทเครื่องครั้งแรกนะครับ เขาจะสตาร์ทเครื่องด้วยมอเตอร์สตาร์ท พอเครื่องยนต์กลับมาสตาร์ทอีกหนึ่งครั้งนะครับ หน้าจอ MID จะ รูปเครื่องยนต์นะครับ จะเป็นสัญลักษณ์สีแดง แบบนี้หมายความว่าเครื่องยนต์ทำงานอย่างเดียว ยังไม่มีการขับเคลื่อน รถยังไม่เคลื่อนตัว เมื่อผู้ขับขี่นะครับ ออกตัวนะครับ หรือในขณะเร่งแซงนะครับ ตามกราฟรูปสีแดง มอเตอร์ ISG จะทำหน้าที่เป็นมอเตอร์เสริมแรงให้กับเครื่องยนต์ ที่หน้าจอ MID นะครับ จะมีสัญลักษณ์เห็นไหมครับ สีลูกศรสีฟ้า วิ่งออกมาจากแบตเตอรี่ส่งไปยังเครื่องยนต์ และก็ส่งออกไปยังที่ล้อ สัญลักษณ์แบบนี้หมายความว่ามอเตอร์ ISG กำลังเสริมแรงให้กับเครื่องยนต์ ตามกราฟรูปสีแดงนะครับ เพราะฉะนั้นสภาวะในการเสริมแรงมี 2 สภาวะคือ 1 ออกตัว และกำลังเร่งแซง เมื่อ ผู้ขับขี่นะครับขับความเร็วคงที่ตามกราฟสีเทา มอเตอร์ ISG จะหยุดการทำงาน การทำงานจะเป็นการทำงานของเครื่องยนต์เพียงอย่างเดียว หน้าจอ MID ก็จะแสดงรูปเครื่องยนต์สีแดงพร้อมกับลูกศรสีแดงส่งไปที่ล้อ ถ้าสัญลักษณ์นี้คือเครื่องยนต์ทำงานเพียงอย่างเดียว ในขณะเดียวกันนะครับ เมื่อผู้ขับขี่นะครับถอนคันเร่งหรือเบรก มอเตอร์ ISG จะเปลี่ยนการทำงานจากมอเตอร์เสริมแรงเป็นไดชาร์จ จังหวะนี้ก็คือการ regen กลับเข้าสู่แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน หน้าจอนะครับ MID จะเปลี่ยนไปครับ ลูกศรจะกลายเป็นลูกศรสีเทา ชี้กลับไปที่ตัวของแบตเตอรี่ จังหวะนี้คือการ regen กลับนะครับ พร้อมกับ ที่หน้าปัดจะโชว์สัญลักษณ์รูปนี้ขึ้นครับ สีขาวๆ อยู่ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆบริเวณ นี้ครับ จะโชว์ขึ้นพร้อมกัน 2 สัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์ 1 สัญลักษณ์กับหน้าจอ MID เมื่อผู้ขับขี่นะครับ จอดรถหรือหยุดรถ ระบบ Engine Start Stop ทำงานเครื่องยนต์ดับ หน้าจอ MID ก็จะเป็นรูปนี้ครับ เครื่องยนต์เป็นสีเทาไม่ทำงาน แล้วก็จะกลับมาทำงานอีกหนึ่งครั้ง เมื่อท่านปล่อยแป้นเบรก นะฮะเครื่องยนต์ก็จะทำงาน เป็นสี แดง
ขยับลายโครเมียมมาอยู่ใต้กระจกหลัง ไม่มีแร็กหลังคา ยางขนาด 185/65 R15 โดยส่วนตัวชอบสีดำออกเทาคันนี้ครับ เพราะว่า จะขับกระจังหน้าใหม่ที่เป็นโครเมียมให้ดู โดดเด่นยิ่งขึ้นครับ เรามาดูภายในกันเลย ดูจากภายนอกจุดแรกก็คือมี ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง แล้วก็กรอบกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถ ด้ามเปิดประตูโครเมียมครับ แล้วก็มีปุ่มสวิตช์ที่เปิดประตูได้เลย กุญแจมีการปรับเปลี่ยนนะครับให้เป็นลักษณะของ SMART HYBRID นะครับ ด้านนี้จะเป็นสีฟ้าเคลือบ ตัวดอกกุญแจไว้ครับ ด้านหลังนี่เลข4นี่ไม่เกี่ยวนะครับ เป็นเลขประจำทริป พวงมาลัยปรับได้ 2 ระดับครับ คือปรับขึ้น ปรับลงเท่านั้นนะครับ ดึงหน้าดึงหลังไม่ได้ แต่เบาะนั่งเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่สูงครับ นี่ผมปรับเบาะลงสุดแล้ว ก็อยู่ใน position ที่ เหมาะสำหรับรถครอบครัวได้ครับ แผงประตูบุด้วยวัสดุบุนุ่ม ตกแต่ง คล้ายๆกับลายไม้ เป็นลักษณะวัสดุดำเงา ด้ามเปิดประตูเป็นโครเมียม มีช่องใส่เศษสตางค์แล้วก็ด้ามเป็นมือเปิดปิดประตูช่องวางแก้วน้ำขนาดใหญ่ด้านข้างครับ ถัดมาที่คอนโซลแผงคอนโซลโดยรวมเช่นเคยนะครับตกแต่งรับกับแผงประตูด้วยวัสดุที่คล้ายๆลายไม้ พวงมาลัยทรง D-shape ตกแต่งวัสดุลายไม้ Cruise Control แตกต่างจาก XL7 ที่กระจกไม่ได้มีการติดตั้งกล้องบันทึกภาพหน้ารถ หน้าจอเครื่องเสียง 10.1 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อบลูทูธ แท่นชาร์จแบบไร้สายนะครับวางไว้ตรงนี้ช่องวางแก้วน้ำขนาด เท่าเดิมมีปุ่ม Start มี Auto Start Stop ระบบควบคุมการทรงตัวที่ถอยหลังครับ เป็นเซ็นเซอร์ด้านท้ายนอกจากหน้าจอขนาดใหญ่เวลาถอยหลังแล้ว ยังมีเซ็นเซอร์ที่กันชนท้ายเบาะผ้า ที่คอนโซลระหว่างเบาะผู้โดยสารด้านหน้าเป็นด้ามเบรกมือยังไม่ได้มีการปรับปรุงตรงนี้ว่าจะมีช่องวางของเพิ่มเติมเข้ามาคอนโซลเกียร์ไม่ได้มีการตกแต่งแต่ประการใดตกแต่งเฉพาะตรงนี้ครับที่หัวเกียร์เป็นวัสดุ สีเงินด้านแล้วก็ มีปุ่ม O-Drive ปรับเอนพนักพิงด้านหลังครับให้ไปสุดเลยนะจากอันนั้นเป็นมาตรฐานอยู่อันนี้ผมปรับมาดันเข้าไปสุดเพื่อให้ดู slope ดูองศาในการนั่งเดินทางครับ เบาะด้านหลังเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ครับไม่มีที่วางแก้วน้ำระหว่างเบาะคู่หลังแล้วก็ไม่มี ที่เท้าแขนช่องแอร์แยกส่วนอยู่ตำแหน่งเดิม ด้านบนเพดานด้านหลังเบาะคู่หน้าเป็นช่องเสียบเอกสารไม่มีช่อง USB ให้นะครับมีเฉพาะช่องไฟ แต่เสียดายนิดนึงตรงนี้ไม่ได้มีการเพิ่มเติมที่วางแก้วน้ำมาให้ฉะนั้นเรามาดูด้านข้างนะครับ ที่วางแก้วน้ำก็จะอยู่ที่แผงประตูทั้งสองข้างเบาะแถวที่3มีช่องวางแก้วน้ำอยู่ทั้งสองฝั่งของเบาะครับ เมื่อพับเบาะแถวที่3แล้วจะเชื่อมต่อระนาบเดียวกับเบาะแถวที่2ด้านท้ายนั้นทำเป็นแผ่นแล้วก็มีช่องเก็บของให้ด้านท้ายครับ Smart Hybrid จะเป็นหนทางใหม่สำหรับรถยนต์ Suzuki รุ่นอื่นๆในอนาคตอันใกล้ ระหว่างที่รอยต่อของรถยนต์ไฟฟ้า 100% นั้น เรายังไม่สามารถที่จะเดินทางไกลหรือท่องเที่ยวได้ครอบคลุมทั่วประเทศ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับ New SUZUKI ERTIGA Smart Hybrid คันนี้นะครับ จะเดินทางไปจุดไหนของประเทศไทยในฤดูหนาวนี้ ผมพิชัยมุนจักร สวัสดีครับ
INTEGRATED STARTER GENERATOR ผมขอเรียก ISG แล้วกันนะครับ ก็คือมอเตอร์ไฟฟ้า แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 6 แอมป์อาว 12 โวลต์ อันนี้คือส่วนประกอบหลักนะครับ อีกหนึ่งรูปนะครับ ส่วนประกอบหลัก จากรูปนะครับ สีเขียว สีเขียวตัวนี้คือมอเตอร์ ISG นะครับ ถูกส่งถ่ายกำลังด้วยสายพานเส้นสีเขียว ไปยังคูเล่เพลาข้อเหวี่ยงก็คือตัวของเครื่องยนต์ นะครับ สายพานเนี่ยครับจะมีตัวลูกรอกปรับความขึ้นอัตโนมัติ สีน้ำเงินเรายังคงใช้มอเตอร์สตาร์ทอยู่ มอเตอร์ไฟฟ้า ISG นะครับ จะทำหน้าที่ด้วยกัน 2 โหมด โหมดที่ 1 ก็คือโหมดเรื่องของการผลิตกระแสไฟ สามารถที่ผลิตกระแสไฟนะครับ ได้สูงสุด 165 แอมป์ โหมดที่ 2 ก็คือเป็นโหมดของมอเตอร์ไฟฟ้า จะเป็นตัวช่วยเสริมกำลังของเครื่องยนต์นะครับ ให้กำลังสูงสุด 2.3 กิโลวัตต์ ให้แรงบิดสูงสุดที่ 50 นิวตันเมตร